ท่านประธานครับ ท่านต้องควบคุมการประชุมให้เป็นกลาง และท่านต้องตีความข้อบังคับข้อที่ หกสิบเก้า อย่างรอบคอบ ผู้อภิปรายไม่ได้อยู่ดีๆ ก็เอ่ยถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ ท่านประธาน แต่กรณีนี้คือการปฏิบัติการที่ไม่สมควร เป็นการปฏิบัติการที่บังอาจ ที่ไปเกี่ยวข้องโดยไม่จำเป็นกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ตกลงแล้วท่านประธานจะปกป้องกลุ่มคนเหล่านั้นเหรอ มันจำเป็นไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผู้อภิปรายก็กล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่เป็นการกระทำบังอาจของคนกลุ่มนั้น ที่บังอาจนำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นเครื่องมือ และผู้อภิปรายกำลังปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ท่านประธานจะไม่ยอมให้ผู้อภิปรายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เหรอครับ ไตร่ตรองให้ดีอ่านข้อบังคับให้ดี วินิจฉัยด้วยครับ
ผมวินิจฉัยครับ ผมวินิจฉัยว่า เอ่ยถึงสถาบันพระมหากษัตริย์โดยไม่จำเป็น ผมไม่ให้ท่านเอ่ยอีก ถ้าท่านเอ่ยอีก ผมจะไม่ให้ท่านอภิปรายต่อ ชัดเจนไหมครับ เชิญอภิปรายต่อเลยครับ
ผมขอรบกวนหารือท่านประธานครับ ผมควรใช้คำว่าอะไรเพื่อเลี่ยงดีครับ
ถ้าใช้คำอื่นไม่เป็นก็ก็ไม่ต้องใช้
ครับ ครับผม ผมขออนุญาตดำเนินการต่อเลยนะครับ